ผ้าครับจม ก็ถมหน่อยท่าน จำ สุดหล่อ หักทีนะ เดี๋ยวนี้หรอก
ดินโพยานีนี่เนี่ยเป็นดินใต้นะอัน เดินไหนยังเดินเดินไหน
ข้างนั้นบ่ลงเนาะ
จะบ่ได้ยับ
ถอยอีกยกหนึ่ง
ฮอนมองแก้นเราได้ดูเนี่ย
ถอยอีกยกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮอนมองแก้นเราได้เลย เดินหน้าใช่ปะว่าอะไรอยู่ท่านี่
บ่บ่เดินว่าได้มันสิไปตกคือเก่า มันหอนหมองแก้นแล้วนี่
รอนี่เขาทำอยู่
แม่นรอนี่ค่ำ มันค่ำกับบ้านนี่ เพราะมันสีเย็น
เดินหน้าที่ไปมั้ง
ว่า
เดินของเขา
ค่ำคืนอีกค่ำคืนอีกห้องรอทางไหนอีกไหม
ไปน้อยเดียวเนี่ย
เพราะว่า
เอาไว้ยืนไว้ไว้ก่อน
เอาแป้นแป้นห้องข้างหน้าเบิ้งนี่เดินหน้าไปหน่อยหนึง
พูดนะเป็นเหลี่ยมเหรอ
เดี๋ยวเดินหน้าหน่อยหนึงเบิ้ง บ่รู้ว่ามันสิได้หน้าไปบ่
เอ้ยเรามันเหยียบ มันเหยียบอันนี้มาแล้ว เหยียบมันมันนี่หรอก เดินโยกเอามันยี่ได้อยู่ค่อยๆไปไฟมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อค่ะรถเดินไหนอยู่
ไม่อยู่
ว่ามันสิโง่ซอง มันสิโง่ซอง
ไม่อยู่ไม่นี่คือที่พ่นนั่งเดียวจีดูนี่ โอ้ย
หนึ่งสอง
เออข้ามรอดนั่น
โยกโยกโยกเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
<laughs>
ห้องนี้ก่อน
มันขึ้นมันมาลงหรอก
ไม่ใช่มันวะ
ขามันมึนเลยค่ะ
แม่ ไอ้ไปเอาผ้าเศษมา
ไว้หลังเออ
ไปทางไหนมันรอนี่รอทางไหน มันต้องหนุนรอทางไหน มันลงเลย
นี่ล่ะถนนข้างในมันหนักมันจม ตอนนี้มันมันขึ้นเนินมันก็เลย
อันนั้นไปได้ครับอันนั้นที่ลุมมา ไประวังมือด้วย เดี๋ยวเพิ่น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 ขึ้นรถครับ
ปอมอย่าฝ่านะปอม
ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว
ไอ้เราขึ้นไปเหยียบอีก โอ้ยขี้ดินมันยุบลงอีกผลเว้ยเห็นบ่นั่น ขนาดข้ามขึ้น ร้อยแล้วรอร้อยแล้ววะ
เอาแป้นงัดกันว่า
เอาเอา งัดงัดรอนี่เลยครับ
เขาก็เคลียร์ดินรอนี้ออก เอาแล้วยัดลงแล้วล้อหลังเขาเคลียร์ดินออกจากมัน
มันมาโน้นนี่กับ
ยึดยึดเลย
ฮอด
เนี่ย
เดี๋ยวไอ้เราเคลียร์ดินออก
มันบ่ฮอด
เคลียร์ดินออกจากตอนนี้ไปก่อน
เกี่ยว
บ่เคลียร์นี่
ว่าจะขึ้นมาทางโน้นนี่ได้นี่
มันคือมันโน้นนี่ได้กับวิทย์แล้ว
เคลียร์ดินกันนะครับ จังมันยัดออก มันนั่นแล่นมาไกลหญ้าหรอกมันก็เลยขี้มันหันมันมาน้ำหญ้ามันมาอยู่
มันละโฟกขึ้นเรื่อยๆเนาะดินก็เลย เป็นฟูขึ้นฟูขึ้นไหม
ที่เดินหน้าไปไอ้นั่นบ่
ไปบ่ได้
บ่ได้ค่ะ
มันสิบ่มีหม่องอวย
เป็นไปลงห้อยเก่าครับเขาถอยมาได้ไกลเติบแล้ว
คันคันว่าส่วนทางนั้นเป็นทางน้ำไหลเฮ็ดจังใดกับข้าอีก
อีกหน่อยหนึงมันอาจจะ
ว่าตะบิดหมองนี้เนาะ
ไปไม่ได้หลายเติบแล้ว
คอยเดินมา
ต้องเอาดินออกจากรอนี้ ตอนนี้มันขับ เอาทั้งหลัง
เอาเนี้ยมันหมื่นไปใส่
เดินนะเดินนะเชื่อเนี่ยมันไม่ติดติดสมอง
เออเรือเจ้าเอารถไถมาล้าง